โคตรเด็ดสวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะครับผมวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ครับผมเที่ยงคืนครึ่งลิเวอร์พูลครับผมคู่ใหญ่คู่เด็ดคู่มันอย่างแน่นอนนะครับผมลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีเวลา 3 ทุ่มนะครับผมที่จะไปดูแมนซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับผมแล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งครับผมทางด้านของสเปอร์พบกับลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนี่ก็ยังติด top four อยู่เรื่อยๆนะครับผมส่วนด้านของอาร์เซนอลนี่ก็ร้อนแรงหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับผมหลังจากที่แพ้ไป 3 เกมแรกแล้วก็เรียกได้ว่าหลังจากนี้นี่ชนะมารัวๆรัวๆรัวๆจนแบบว่าโอ้โหอะไรก็หยุดเขาไม่อยู่จริงๆนะครับผมแต่ว่าจะมาสะดุดที่ลิเวอร์พูลหรือเปล่านี่ต้องมาลุ้นกันนะครับผมใจผมเองนี่ก็อยากจะเชียร์อาร์เซนอลนะครับผมแต่ว่าก็ด้วยความร้อนแรงของลิเวอร์พูลนี่มันช่างน่ากลัวเหลือเกินนะครับผมทั้งในฤดูกาลนี้และก็ที่ผ่านๆมาด้วยนะครับผมก็จากสถิติการเจอกันนะครับผมก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมที่ดีกว่าแต่ว่าลิเวอร์พูลนัดล่าสุดนี่ผลงานชักจะไม่ค่อยดีนะครับผมก็ว่าแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทางด้านของอาร์เซนอลต้องเรียกได้ว่าชนะมาตลอดเวลาเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะมาหยุดที่ลิเวอร์พูลก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นบ้านของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมน่าจะต้านทานไม่อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตฟันธงที่ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับผม และก็มาดูคู่ต่อมาเลยแล้วกันนะครับผมแมนซิตี้ครับผมเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันในเวลา 3 ทุ่มนั่นเองนะครับผมยังไงเรามีนัดเรามีดูกันอย่างแน่นอนนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมหลังจากนัดล่าสุดนี้ที่เอาชนะทางด้านของแมนยูไปได้ก็น่าจับตามองขึ้นมานะครับผมเพราะว่าขวัญและกำลังใจเริ่มกลับมาและเริ่มที่จะ กลับไปทวงบัลลังก์ที่1คืนแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีเชลซีนะครับผมที่ตอนนี้ เรียกได้ว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับผมตอนนี้เชลซีก็ แฟนๆเชลซีนี่เขาบอกว่าเขาหนาวนะครับผมอยากจะลงมาเหลือเกินนะครับผมยังไงเดี๋ยวแมนซีอาจจะจัดให้ก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆแล้วกันนะครับผมก็มันเป็นสีสันของฟุตบอลเนาะก็อาจจะมีแซวๆกันบ้างนะครับผมข้างบนหนาวจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะแมนซิตี้ครับผมพบกับเอเวอร์ตันก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกโพยไปได้นะครับผมก็น่าจะเป็นแมนซิตี้นะครับผมที่ทำผลงานได้ดีกว่าอีกทั้งเป็นเจ้าบ้านด้วยและกันนะครับผมแล้วก็ขุมกำลังที่ดีกว่านะครับผมแต่ว่าก็จะประมาทเอเวอร์ตันไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าทางด้านของเอเวอร์ตันนี่ก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรฟอร์มแบบฟอร์มคงเส้นคงวานะครับผมถ้าเกิดว่าวันนั้นแมนซิตี้ฟอร์มไม่ดีนี่อาจจะโดนทางด้านของเอเวอร์ตันตบเอาได้นะครับผมก็มาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมโอ้โห Head to Head ก็ทางด้านของเอเวอร์ตันนี่ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะครับผมแพ้มา2นัดแล้วก็เสมอมานัดหนึ่งนะครับผมแต่ทางด้านของแมนซิตี้นี่เรียกได้ว่าชนะมา2นัดติดล่าสุดด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สถิติการพบกันนี่เป็นแมนซิตี้ที่ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นฟันธงเลยครับผมแมนซิตี้สเปอร์ครับผม 5 ทุ่มครึ่งพบกับลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมก็สเปอร์นี่ก็เป็นทีมที่เรียกได้ว่าหลายๆคนก็คงจะชอบนะครับผมเพราะว่ามีนักเตะชาวเอเชียอยู่อีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากๆในเวทีพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมกับซอนฮุนมินนั่นเองนะครับผมอีกทั้งยังมีนักเตะอีกหลายๆคนที่เรียกได้ว่า เป็นขวัญและกำลังใจทีมได้อย่างดีเลยแล้วกันนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบลูคัสโมล่ามากเลยนะครับผมแต่ว่าก็เป็นอะไหล่สำรองที่เรียกได้ว่าใช้งานได้จริงแล้วก็เป็นอะไหล่สำรองที่พาสเปอร์เนี่ยไปจนถึงเกือบจะถึงฝั่งฝันนะครับผมเรียกได้ว่าแมตช์นั้นนี่ถ้าเกิดว่าได้ไปถึงฝั่งฝันนี่ก็น่าจะดีนะครับผมกับ UCL ในปีไหนเนี่ยแหละผมเองก็ไม่จำไม่ได้แล้วนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงสเปอร์นี่ก็เป็นทีมที่น่ากลัวอีกทีมหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นทีมที่น่าจับตามองอีกหนึ่งทีมเลยก็ว่าได้นะครับผมพบกับลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าทางด้านของลีดยูไนเต็ดนี่ก็ไม่ค่อยมีผลงานที่จะดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงคู่นี้ไม่น่าจะพลิกโพยกันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ Head to Head ก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่า Head to Head ของทั้ง2ทีมนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งสเปอร์เองก็ไปเสมอให้กับเอเวอร์ตันนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ชนะในบอลถ้วยอื่นมาด้วยนะครับผมแล้วก็ยังเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับผมที่เรียกได้ว่า มีทั้งแพ้มีทั้งชนะมีทั้งเสมอนะครับผมก็สถิติการพบกันเนี่ยก็เป็นสเปอร์นะครับผมที่ทำได้ดีกว่าแต่ว่ามีนัดหนึ่งนะครับผมที่สเปอร์แพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดถึง3-1เลยเนี่ย คู่นี้ก็น่าดูเหมือนกันนะพูดถึงมันก็น่าเสี่ยงทายดูนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็ ขอเอาทีมได้เปรียบก่อนแล้วกันนะครับผมน่าจะเป็นสเปอร์ที่ได้เปรียบเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตฟันธงที่สเปอร์แล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม3คู่ใหญ่ๆนะครับผมลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะอาร์เซนอลไปได้นะครับผมแล้วก็ แมนยูครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมน่าจะเอาชนะเอเวอร์ตันได้แล้วก็สเปอร์ครับผมน่าจะตบลีดยูไนเต็ดคว่ำไปนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม3คู่ใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกแล้วก็3คู่เด็ดๆที่เรามีนัดดูกันอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงใครที่อยากจะลองเสี่ยงทายเสี่ยงดวงดูก็สามารถสมัครที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ FIFA 12 Go นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ